สิ่งประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยศาสตราจารย์เลจิน่าบาบิโลน เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่สามารถต่อกรกับเฟส หุ่นยนต์ที่มีความทันสมัยและก็มีความแข็งแกร่งเพราะมาด้วยนวัตกรรมที่มีความล้ำยุค เทคโนโลยีที่สามารถขับเคลื่อนโลกทั้งโลกได้ สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ก็คือ หุ่นยนต์ยักษ์เฟรมเกียร์ สวัสดีครับผม BasSenpai นะครับก็อยู่กับซีรีส์ของ Isekai wa Smartphone หรือว่าไปต่างโลกกับสมาร์ทโฟนอีกแล้วนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมากับหัวข้อนะครับที่มีความน่าสนใจไปอย่างมาก ก็คือในหัวข้อของเฟรมเกียร์ครับเฟรมเกียร์เนี่ยก็ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือมันเป็นหุ่นยนต์กันดั้มครับที่มาโผล่ในเรื่องของความต่างโลก ก็ถ้าใครดูอนิเมะเรื่องนี้แรกๆนะครับผมอาจจะคาดไม่ถึงเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้มันจะมาไกลถึงขนาดนี้ จะมาไกลถึงขนาดที่ว่ามีกันดั้มมาไกลถึงขนาดที่ว่าใช้หุ่นยนต์เนี่ยในการต่อสู้แทนที่จะใช้เวทมนต์ใช้ดาบอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับผมว่าตอนนี้ผมอ่านแรกๆเนี่ยโอ้โห ทำไมเรื่องนี้มันไปไกลจังเลยว่าอย่างเงี้ยคือแบบมันออกนอกทะเลไปหรือเปล่าประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถึงแม้พล็อตเรื่องหรือว่ากลิ่นอายของเรื่องเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจ ซึ่งในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฟรมเกียร์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ประเภทของเฟรมเกียร์แต่ละแบบเนี่ยมันมีรูปแบบอะไรกันบ้างครับ ในส่วนของเฟรมเกียร์เนี่ยมันจะมีอยู่สองซีซั่นครับหรือว่าสอง generation generation ที่หนึ่งเนี่ยก็คือ Old Design หรือว่าดีไซน์แบบเก่า แล้วก็ generation ที่สองเนี่ยก็คือ New Design หรือว่าดีไซน์แบบใหม่ ในรูปแบบเก่าหรือว่ารูปแบบดั้งเดิมของเฟรมเกียร์ เฟรมเกียร์ได้รับการพัฒนาโดยศาสตราจารย์เรจิน่าบาบิโลนในช่วงสงครามระหว่างมนุษย์แล้วก็เฟสเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้ว เฟรมเกียร์ถูกวางแผนไว้ว่าจะใช้เป็นอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับการเอาชนะเฟสในการต่อสู้ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเฟรมเกียร์นั้นพร้อมใช้งาน เฟสเนี่ยก็หายไปทันทีเลยทำให้แผนการผลิตเฟรมเกียร์จำนวนมากในช่วงเวลานั้นไม่เป็นอันบรรลุผล หลังจากที่ไม่มีการก่อสงครามหลังจากเสร็จสิ้นสงครามแล้ว เฟรมเกียร์รุ่นเก่าทั้งหมดเนี่ยก็ถูกจัดเก็บไว้ภายในโรงเก็บแห่งบาบิโลน โมเดลรุ่นเก่านี้จะใช้เชื้อเพลิงพิเศษที่เรียกว่าของเหลวอีเทอร์ หรือเป็นของเหลวที่สกัดมาจากแร่อีเทอร์ ของเหลวนี้จะทำหน้าที่เป็นระบบเกียร์ประสาท ซึ่งจะประสานพลังเวทมนต์ของนักบินกับร่างกายของหุ่นยนต์ ของเหลวอีเทอร์ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร ก็เพียงพอที่จะเติมเชื้อเพลิงให้กับเฟรมเกียร์เป็นเวลาถึงหนึ่งเดือน เฟรมเกียร์โมเดลเก่านี้เกือบทุกคนสามารถบังคับเฟรมเกียร์ได้ แต่ก็จะมีทั้งความเข้ากันได้ของตัวนักขับ แล้วก็พลังเวทของนักขับนะครับที่จะส่งผลต่อการควบคุมอยู่ การควบคุมเฟรมเกียร์รุ่นเก่านี้นะครับมันจะมีห้องควบคุมอยู่ตรงส่วนหน้าอกของหุ่นยนต์ ซึ่งจะเป็นแกนกลางนะครับในการควบคุมเฟรมเกียร์ โดยห้องนักบินนี้ได้รับการปกป้องด้วยเวทมนต์หลากหลายชนิด อย่างเช่นช่วยบรรเทาความเสียหายทางกายภาพทั้งจากภายนอกแล้วก็ภายใน การเคลื่อนไหวของเท้าของเฟรมเกียร์จะถูกควบคุมด้วยคันโยกตรงเท้า ในขณะที่การเคลื่อนไหวส่วนบนนะครับจะถูกควบคุมด้วยแท่งควบคุม แต่การเคลื่อนไหวอื่นๆ เช่นการเคลื่อนไหวนิ้ว การเคลื่อนไหวคอ การเคลื่อนไหวของเอว จะต้องควบคุมด้วยความคิดเท่านั้นครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัย เฟรมเกียร์รุ่นเก่านี้จะมีฟังก์ชันในการหยุดฉุกเฉินครับ หรือว่าหรือว่าฟังก์ชันในการเอาตัวรอดฉุกเฉินครับ ในตอนที่โทยะพบกับเฟรมเกียร์ครั้งแรก ตัวของเขาเนี่ยได้ใช้เฟรมเกียร์นะครับรุ่นเก่าด้วย และตัวของโทยะก็ดำเนินการผลิตแล้วก็พัฒนาเฟรมเกียร์ต่อไป ทั้งในการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ในการสร้าง อย่างเช่นใช้วัสดุนะครับผมจำพวกของเงิน ทองแดง เหล็ก มิทริล โอริฮาลูกอน แล้วก็แร่ต่างๆนานานะครับผมเพื่อมาปรับแต่งเฟรมเกียร์ และนอกจากนี้ยังใช้เฟรมเกียร์รุ่นดั้งเดิม มาเป็นต้นแบบในการสร้างเฟรมเกียร์รุ่นใหม่ครับ ในส่วนของ New Design หรือว่าการออกแบบแบบใหม่ การออกแบบใหม่นี้นะครับจะถูกสร้างขึ้นโดยเรจิน่าบาบิโลน หลังจากที่เรจิน่าเนี่ยได้ร่างใหม่นะครับ เธอเนี่ยก็ดำเนินการพัฒนาเฟรมเกียร์รุ่นใหม่ เฟรมเกียร์รุ่นใหม่นี้ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ จากการออกแบบครั้งเก่าโดยสิ้นเชิง ทั้งความสามารถ วัสดุอุปกรณ์ รูปลักษณ์แล้วก็ดีไซน์ และนอกจากนี้ยังมีการใช้วัสดุคริสตัลเป็นแกนกลางของพลังงานเฟรมเกียร์ที่จะสามารถสะสมพลังเวทมนต์ผ่านแสงแล้วก็บรรยากาศได้ และในการออกแบบรุ่นใหม่นี้นะครับเรจิน่าเนี่ยได้พัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนานามากมายเลย ทั้งแก้ไขข้อบกพร่องนะครับจากรุ่นที่แล้ว แล้วก็ได้ทำการพัฒนานะครับผมให้ยิ่งขึ้นไปอีก นี่ก็จะเป็นดีไซน์ทั้งสองรุ่นของเฟรมเกียร์ครับ ในส่วนของค่าทั่วไปของเฟรมเกียร์แต่ละรุ่นเนี่ย เฟรมเกียร์แต่ละรุ่นนะครับจะมีการบันทึกการต่อสู้ แล้วก็ข้อมูลการปรับแต่งของนักบิน กลไกนี้นะครับจะทำให้เฟรมเกียร์เนี่ยสามารถ synchronize กับนักบินได้มากขึ้น เมื่อเวลาการบินที่เพิ่มขึ้นหรือว่าเวลาการขับที่เพิ่มมากขึ้นครับ อย่างไรก็ตามเนื่องจากระบบ synchronize นี้ มันจะทำให้การซ่อมแซมเฟรมเกียร์เนี่ยทำได้ยากอีกด้วย เนื่องจากเฟรมเกียร์แต่ละอันหรือว่าแต่ละเครื่อง จะต้องมีการปรับแต่งอย่างละเอียดตามข้อมูลที่มี และนอกจากนี้ยังต้องปรับแต่งทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ทั้งการคืนค่า การเชื่อมโยง การปรับแต่งระหว่างระบบอีกต่างหากครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ เนื่องจากไม่มีระบบการสื่อสารนะครับผมที่สร้างขึ้นภายในเฟรมเกียร์ การสื่อสารทั้งหมดนะครับผมของเฟรมเกียร์เนี่ยจึงใช้สัตว์เทพนะครับผมเป็นสื่อกลาง อย่างเช่นในการใช้โคโคโย โคฮาคุ ซังโกะประมาณนี้นะครับผมในการเป็นสื่อกลางในการสื่อสารระหว่างจิต แต่ในภายหลังนะครับเฟรมเกียร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์นะครับผมในการสื่อสาร ยังมีช่องสื่อสารส่วนตัวแล้วก็ติดตั้งลำโพงอีกด้วย และนอกจากนี้ระบบทั่วไปเนี่ยที่ติดตั้งไว้ในเฟรมเกียร์รุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีทั้งระบบดีดตัวอัตโนมัติ ที่ถ้าหากเฟรมเกียร์นะครับได้รับความเสียหายที่มากเกินไป มันจะมีทั้งระบบในการดีดตัวนักบินนะครับผมออกจากเครื่องนักขับ แล้วก็จะมีทั้งเวทมนต์ในการเปลี่ยนสภาพซึ่งจะเคลื่อนย้ายนักบินเนี่ยไปยังตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุดครับ ในเมื่อเราพูดถึงค่าทั่วไปไปแล้ว พูดถึงเรื่องดีไซน์ใหม่ไปแล้วดีไซน์เก่าไปแล้ว ต่อไปเรามาดูในเรื่องของประเภทของเฟรมเกียร์นะครับผมว่าดีไซน์เก่าเนี่ยมีแบบไหน การออกแบบเก่าออกแบบใหม่นะครับผมมีประมาณไหนบ้าง และแต่ละดีไซน์เนี่ยมีกี่เครื่องแล้วก็แต่ละเครื่องเนี่ยใครเป็นคนขับมีรูปแบบยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มจากดีไซน์เก่ากันก่อนครับ เฟรมเกียร์ดีไซน์เก่าเครื่องแรกนะครับก็คือชูริเย่ ชูริเย่หรือว่า เอฟ จี ศูนย์ เก้า เป็นเฟรมเกียร์ตัวแรกที่ผลิตจำนวนมาก โดยเป็นเฟรมเกียร์สีเทา มีดาบเป็นอาวุธเริ่มต้น โดยเฟรมเกียร์นี้เก่งในเรื่องของการป้องกัน และสามารถผลิตได้ง่าย เฟรมเกียร์ดีไซน์เก่าเครื่องที่สองก็คือ The Knight Baron The Knight Baron เนี่ยเป็นเฟรมเกียร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาต่อจากชูริเย่ โดยมันเป็นเฟรมเกียร์สีดำที่มีการติดตั้งกระบองและก็โล่ขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่าชูริเย่เล็กน้อย และนอกจากนี้ยังมีหนามขนาดใหญ่ที่ติดตั้งไว้ที่ไหล่แต่ละข้าง และนอกจากนี้ยังมีเสาอากาศใบมีดเดี่ยวที่อยู่ตรงหน้าผากอีกด้วย จากข้อมูลของไฮโลเซตา The Knight Baron นั้นมีความแข็งแกร่งกว่าชูวาริเย่ หนึ่งจุดห้า เท่า แต่ว่าไม่มีความสามารถในการบิน แต่ว่าจะทดแทนในเรื่องของการขับเคลื่อนด้านหลัง แล้วก็มีระบบการชะลอความเร็ว โดยโทยะเนี่ยเป็นนักบินทดสอบคนแรกของไนท์บารอน แล้วก็เป็นคนแรกที่ใช้มันในการต่อสู้ แต่ต่อมา The Knight Baron มักจะถูกใช้โดยนิโคลัส สแตรน ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการอัศวินของอาณาจักรบุนฮิล The Knight Baron นั้นจะเป็นเฟรมเกียร์ที่เก่งในเรื่องของการลุก แล้วก็การต่อสู้ในเชิงรุก แต่ว่าก็จะมีความผลิตได้ยากกว่าตัวของชูวาริเย่ เฟรมเกียร์ดีไซน์เก่าเครื่องที่ สาม ก็คือ The Shining Couch โดยเป็นเฟรมเกียร์อัศวินที่มีชุดเกราะสีขาว The Shining Couch มักจะถูกใช้โดยเลียนเนเธอร์แลนด์ ผู้บัญชาการอัศวินของอาณาจักรบุนฮิล โดยเฟรมเกียร์นี้จะทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับผู้ถือธงในสนามรบเลยทีเดียว เฟรมเกียร์ดีไซน์เก่าเครื่องที่ สี่ ก็คือ Blue Moon หรือว่าพระจันทร์สีน้ำเงิน โดยเป็นเฟรมเกียร์ที่มีชุดเกราะสีน้ำเงิน โดย Blue Moon นั้นจะถูกใช้โดยนอร์ไซบีเรีย รองผู้บัญชาการอัศวินของอาณาจักรบุนฮิล เฟรมเกียร์ดีไซน์เก่าเครื่องที่ ห้า ก็คือ Red Lynx โดยเป็นเฟรมเกียร์อัศวินที่มีชุดเกราะสีแดง โดย Red Lynx นั้นมักจะถูกใช้โดย เอส ฟอร์เทรีย โดยเป็นรองผู้บัญชาการของ Phantom Thief จากกลุ่ม Red Cat ครับ เฟรมเกียร์ดีไซน์เก่าเครื่องที่ หก ก็คือ Dragoon Dragoon นั้นเป็นเฟรมเกียร์ที่มีสีแดงดีไซน์รูปทรงเพรียวบาง โดยเป็นเฟรมเกียร์ที่ว่องไวที่สุด เนื่องจากเสียสละการป้องกันแล้วก็พลัง และยังควบคุมได้ยากอีกด้วย และเนื่องจากที่มันขาดพลังแล้วก็ความแข็งแกร่ง ยังไม่สามารถติดตั้งอาวุธหนักใดๆได้ ซึ่งเป็นเหตุผลนะครับผมที่ว่าทำไมดรากูนเนี่ยต้องมีดาบขนาดเล็กสองเล่มนะครับผมที่ทำมาจากวัสดุคริสตัลที่ใช้เป็นอาวุธสำหรับเฟรมเกียร์รุ่นนี้ โดยดรากูนเนี่ยถึงแม้จะเป็นเฟรมเกียร์รุ่นเก่าก็จริง แต่ว่าครั้งหนึ่งนะครับผมเครื่องนี้เนี่ยก็ถูกใช้โดยน้องลูเซียริอาเลกรุสก่อนที่น้องเนี่ยจะได้เครื่องส่วนตัวในภายหลังครับ และเฟรมเกียร์ดีไซน์เก่าเครื่องสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเครื่องที่เราเห็นในอนิเมะเลยมันจะเป็นเครื่องสีเงินนะครับผมที่ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมาก เป็นเครื่องแบบ basic basic มากๆเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยมาถึงไฮไลท์แล้วนะครับก็คือเฟรมเกียร์รุ่นใหม่ ซึ่งต้องว่าเฟรมเกียร์รุ่นนี้นะครับผมมีความโดดเด่นมีความเท่มากๆ แล้วที่สำคัญนะครับผมมันยังเป็นเฟรมเกียร์เฉพาะตัวของแต่ละคนอีกด้วย เฟรมเกียร์ดีไซน์ใหม่เครื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือบรุนฮิล โดยบรุนฮิลเนี่ยเป็นเฟรมเกียร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้กับน้องยูมินาเอลเนียเบลฟาส สีหลักของเครื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเงิน แล้วก็มีความพิเศษในเรื่องของ sniper และนอกจากนี้เฟรมเกียร์นี้ยังสวมชุดเกราะสีเงินแบบพิเศษ ซึ่งมีความสามารถในการอำพรางตัวได้อีกด้วย อาวุธหลักของบรินฮิลเนี่ยจะประกอบไปด้วยปืนไรเฟิลซุ่มยิงระยะไกล แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่ช่วยในการโจมตี ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับปีกนะครับผมสี่ปีกที่อยู่ด้านหลัง เฟรมเกียร์ดีไซน์ใหม่เครื่องที่ สอง ก็คือเกฮิล โดยเป็นเฟรมเกียร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้กับเอลเซ่ชิวเอสกา สีหลักของมันเนี่ยก็คือสีแดง โดยทำหน้าที่เป็นหน่วยรบจู่โจมระยะประชิด โดยเกอร์ฮิลเนี่ยเป็นเฟรมเกียร์รุ่นแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยไฮโลเซตาและเฟสโมริกาครับ เฟรมเกียร์นี้มีความทรงพลังมากๆ แล้วก็มีความเร็วที่เป็นเลิศ และนอกจากนี้ยังมีแขนขาที่แข็งแรงนะครับผมทั้งในการเคลื่อนที่ และก็ในการใช้อาวุธ โดยอาวุธของเกอร์ฮิลเนี่ยก็จะเป็นอาวุธนะครับผมที่มีความเข้ากับเอลเซ่มากที่สุดเลย ก็คือในเรื่องของสนับมือหรือว่าถุงมือนะครับผมที่มีความทรงพลัง โดยก็จะติดตั้งนะครับผมไว้ที่สองมือของเฟรมเกียร์รุ่นนี้ และนอกจากนี้นะครับผมทั้งกำปั้นแล้วก็ชุดเกราะของเฟรมเกียร์รุ่นนี้เนี่ยจะมีการเคลือบด้วยพาราซึมนะครับในการทนทานความเสียหาย แล้วก็ทนทานต่อการ boost นะครับผมของเอลเซ่ และนอกจากนี้เกอร์ฮิลเนี่ยยังมีระบบในการเพิ่มความเร็วแล้วก็พลังอีกต่างหากครับ ซึ่งจะบอกว่าเป็นการออกแบบแล้วก็ดีไซน์มาเนี่ยสำหรับเอลเซ่โดยเฉพาะเลย เฟรมเกียร์ดีไซน์ใหม่เครื่องที่ สาม ก็คือ ออชินเดโอเวอร์ลอด โดยเป็นเฟรมเกียร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้กับน้องซูซี่เอลเนียออจินเดโดยสีหลักของเครื่องนี้จะเป็นสีทอง โดยจะทำหน้าที่เป็นหน่วยป้องกันที่มีความแข็งแกร่ง เปรียบเสมือนกับป้อมปราการ โดยในตอนแรกเนี่ยอาวุธของออจินเดโอเวอร์ลอดจะเป็นเพียงแค่หมัดจรวด แต่ต่อมาได้รับการอัปเกรดให้กลายเป็นกำปั้นนะครับผมที่มีความหมุน แล้วก็มีความเร็วที่สูงมากๆนะครับผมในการปล่อยการโจมตี และนอกจากนี้ออจินเดโอเวอร์ลอดเนี่ยยังมีความสามารถในการสร้าง barrier อันทรงพลัง ที่เรียกว่า Stardust Shield อีกด้วย เฟรมเกียร์ดีไซน์ใหม่เครื่องที่ สี่ ก็คือ Voltras Voltras เนี่ยเป็นเฟรมเกียร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้กับน้องลูเซียริอาเลกลุส โดยสีหลักของมันเนี่ยก็คือสีเขียว โดยเป็นเฟรมเกียร์ประเภทกองโจรที่มีข้อมูลจำเพาะที่สูง แล้วก็มี high spec ที่สูงมากๆ โดยวอลทราเนี่ยออกแบบมาให้มีความสามารถในการสลับไปมาระหว่างอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ประเภทต่างๆ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การต่อสู้ ซึ่งรวมไปถึงอาวุธระยะใกล้แล้วก็อาวุธระยะไกล แถมยังมีอาวุธหนัก และนอกจากนี้ยังมีอาวุธที่มีความคล่องตัวที่สูง และนอกจากนี้ยังมีความสามารถในการถ่ายโอนยุทโธปกรณ์ต่างๆจากบาบิโลนด้วยตัวของมันเอง วอทราเนี่ยก็เลยกลายเป็นเฟรมเกียร์นะครับที่มีความทรงพลังเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีความสามารถที่หลากหลาย บวกกับสามารถใช้อาวุธนะครับผมได้หลายประเภท เฟรมเกียร์ดีไซน์ใหม่เครื่องที่ ห้า ก็คือชเวนไลท์ โดยเป็นเฟรมเกียร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้กับโคโคโนเอะยาเอะ สีหลักของมันเนี่ยก็คือสีม่วง โดยเป็นเฟรมเกียร์ประเภทนักสู้ระยะประชิดที่มีความเบา โดยอาวุธของชเวนไลท์ก็คือดาบญี่ปุ่นยาวแล้วก็ดาบญี่ปุ่นสั้น และนอกจากนี้ชเวนไลท์เนี่ยยังมีความสามารถที่ติดตั้งไว้ด้วยก็คือความสามารถ Accel ทำให้สามารถกำจัดศัตรูได้ด้วยการตวัดดาบเพียงแค่ครั้งเดียว เฟรมเกียร์ดีไซน์ใหม่เครื่องที่ หก ก็คือเฮมวิก เฮมวิกเนี่ยเป็นเฟรมเกียร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้กับรินเซ่ โดยสีหลักของมันเนี่ยก็คือสีน้ำเงิน โดยทำหน้าที่เป็นหน่วยรบทางอากาศ โดยเฮมวิกเนี่ยจะมีโล่ขนาดใหญ่นะครับผมที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ และนอกจากนี้ยังมีความแข็งแกร่งแล้วก็ความทนทานที่สูงมากๆ โดยเฮมวิกเนี่ยยังติดตั้งปืนที่ไม่ทราบจำนวน ที่สามารถยิงในรูปแบบทางอากาศได้ และในส่วนของกระสุนเนี่ยยังมีทั้งกระสุนคริสตัล กระสุนระเบิด กระสุนมานาคริสตัลพิเศษก็ยังมีครับ ทำให้เฮลวิกของน้องลินเซ่เนี่ยมีความเก่งกาจอย่างมากเลยนะครับในการต่อสู้ทางอากาศ แล้วก็ในการต่อสู้ระยะไกล เฟรมเกียร์ดีไซน์ใหม่เครื่องที่ เจ็ด ก็คือซิกรุน โดยเป็นเฟรมเกียร์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยให้กับฮิลเดการ์ดมินัสเลสเทรีย สีหลักของมันเนี่ยก็คือสีส้ม เป็นเฟรมเกียร์ประเภทต่อสู้ระยะประชิดหนัก โดยอาวุธของซิกรูนเนี่ยจะเป็นดาบยาวกว้างครับ แล้วก็มีโล่ขนาดใหญ่ โดยความสามารถในการป้องกันของเฟรมเกียร์นี้ สูงกว่าความสามารถในการป้องกันของเฟรมเกียร์ยาเอะมากเลยครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมการออกแบบดีไซน์เฟรมเกียร์ของซิกรูนเนี่ยในส่วนของครีบหลังเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นดาบขนาดใหญ่ได้ และนอกจากนี้โล่ยังสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นหอกเกลียวได้อีกด้วยครับเมื่อติดตั้งกระบองเข้าไป ทำให้ซิกรูนของฮิลเดการ์ดนะครับผมมีทั้งดาบใหญ่ แล้วก็มีทั้งหอกเกลียวนะครับที่สามารถทั้งในการทะลวงแล้วก็ในการฟันที่หนักหน่วงได้ เฟรมเกียร์ดีไซน์ใหม่เครื่องที่ แปด ก็คือกริมเกอร์เดกริมเกอร์หรือว่ากริมเกอร์เดนะครับเป็นเฟรมเกียร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้กับลีน สีหลักของมันเนี่ยก็คือสีดำโดยเป็นเฟรมเกียร์ประเภทหน่วยทิ้งระเบิดนะครับผมสำหรับงานหนัก โดยกริมเกอร์เดของลีนเนี่ยถูกติดตั้งด้วยปืนแกตลิงขนาดใหญ่ครับที่สามารถยิงกระสุนได้หลายร้อยนัดในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีที่แขนขวาและในขณะที่แขนซ้ายยังสามารถยิงกระสุนที่ปลายนิ้วได้อีกต่างหากและในส่วนของเกราะหน้าอกนะครับผมเมื่อทำการเปิดเกราะหน้าอกออกมามันยังสามารถปล่อยปืนแกตลิงอีกคู่หนึ่งครับที่สามารถยิงได้ในอัตราเดียวกันกับปืนแกตลิงที่ติดตั้งไว้ที่แขนขวา และกริมเกอร์เดยังติดตั้งปืนใหญ่วอลแคนที่ติดตั้งไว้บนหัวแล้วก็ยังมีแท่น missile ที่ติดตั้งไว้ที่ไหล่ทั้งสองข้างโดยระบบของกริมเกอร์เดนะครับจะไม่มีการบรรจุกระสุนไว้ภายในตัวเครื่องแต่จะมีการโหลดแล้วก็ reload เนี่ยผ่านการโปรแกรมแล้วก็ผ่านการ AirPorts ครับโดยจุดประสงค์หลักๆในการออกแบบกริมเกอร์เดขึ้นมาเนี่ยก็คือการระดมยิงอย่างหนักหน่วงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่แล้วก็ปราบปรามทางอากาศ โดยจุดอ่อนของกริมเกอร์เดนะครับก็คือมันไม่มีอาวุธในเรื่องของการต่อสู้ระยะประชิดเลยแล้วก็ความสามารถในการป้องกันเนี่ยก็ยังมีความที่ต่ำด้วย ทำให้ถ้าหากศัตรูเนี่ยเข้ามาใกล้เกินไปเนี่ยกริมเกอร์เดนะครับผมก็จะไร้สภาพไปในทันทีเลยเนื่องจากเอาพลังแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มกับปืนไปทุ่มกับ missile ไปทุ่มกับการโจมตีอย่างหนักหน่วงไปหมดแล้ว เฟรมเกียร์ดีไซน์ใหม่เครื่องที่ เก้า ก็คือ รอสไวเซ่ รอสไวเซ่เป็นเฟรมเกียร์ที่สร้างขึ้นมาให้กับซากุระ สีหลักของมันเนี่ยก็คือสีชมพูแต่ว่าก็จะมีความสีชมพูอ่อนๆเกือบที่จะเป็นสีขาวแล้วโดยเป็นเฟรมเกียร์ประเภทสนับสนุนการสู้รบจำนวนมาก โดยมันจะมีเขาขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากด้านหลังนะครับผมและวางไว้บนไหล่ที่มีความสามารถในการขยายเสียงของซากุระและยังมีความสามารถในการปลดปล่อยคลื่นเสียงอื่นๆได้ โดยเฟรมเกียร์ทั้งเก้าเครื่องนี้ถูกเรียกว่าวาคิรีเกียร์ครับหรือว่าเฟรมเกียร์รูปแบบของวาคิรีโดยก็จะเป็นคอนเซปต์ที่อ้างอิงมาจากตัวของเทพธิดาทูตสวรรค์และก็เหล่านางฟ้าครับ แล้วก็ในส่วนของเฟรมเกียร์ดีไซน์ใหม่เนี่ยจะมีอีกสามเครื่องนะครับผมที่ไม่ใช่เครื่องเฉพาะตัวของใครจะเป็น Unit A Unit B แล้วก็ Unit C Unit A Attacker เป็นหน่วยที่มีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะประชิด โดยมีดาบสี่เล่มที่ติดอยู่ที่ด้านหลังแล้วก็ติดอยู่ที่เอวที่ใช้สำหรับการต่อสู้ระยะประชิด Unit B Booster หน่วยนี้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของความเร็วที่สูงและก็มีความคล่องแคล่วโดยมีการติดตั้งอุปกรณ์ขับเคลื่อนแล้วก็แรงดันนะครับผมไว้หลายทิศทางทำให้ Unit B เนี่ยสามารถขับเคลื่อนและก็เปลี่ยนตำแหน่งได้ตามที่ต้องการเลย Unit C Caster เป็นหน่วยที่มีความเชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะไกล โดยมันติดตั้งปืนเวทมนต์ขนาดใหญ่ที่ไหล่ทั้งสองข้างที่สามารถยิงกระสุนที่ทรงพลังนะครับผมใส่ศัตรูที่อยู่ห่างไกลได้ และนอกจากนี้ยังมีการออกแบบในส่วนของขาเพื่อช่วยให้ Unit C เนี่ยมีความมั่นคงในการยิง ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเฟรมเกียร์เฉพาะตัวของโทยะก็คือเลกินเลฟ เลกินเลฟเนี่ยเป็นเฟรมเกียร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับโทยะโดยเฉพาะ โดยเป็นเฟรมเกียร์ที่มีความหลากหลายสามารถปรับเปลี่ยนนะครับผมได้หลายประเภทเลยโดยตัวเครื่องของเลกินเลฟทำมาจากแร่พาริเซียมไร้สีพร้อมกับมีรายละเอียดสีทองโดยมันจะติดตั้งดาบซึ่งคาดไว้ที่เอวทั้งสองข้าง โดยเลกินเลฟจะติดตั้ง Flag Guard จำนวน สิบสอง ชิ้นที่คล้ายกับปีกที่อยู่ด้านหลังและอุปกรณ์ทั้ง สิบสอง ชิ้นนะครับที่อยู่ด้านหลังยังสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นอาวุธใดๆก็ได้โดยใช้โปรแกรมและก็โมเดลลิ่งในการปรับเปลี่ยนเป็นอาวุธชิ้นต่างๆเพื่อให้เหมาะสมนะครับกับการต่อสู้แล้วก็สภาพการต่อสู้ จะสามารถกล่าวได้เลยว่าเลกินเลฟนั้นคือจุดสูงสุดของเฟรมเกียร์ทั้งหมดเลย โดยมันเนี่ยมีการออกแบบอย่างต่อเนื่อง มีข้อมูลที่จำนวนมาก มีทั้งความสามารถในการโจมตี ความสามารถในการป้องกัน ความสามารถเชิงรุกเชิงรับระยะใกล้ระยะไกลเนี่ยสามารถทำได้หมดเลย และนอกจากนี้ยังมีความสามารถในการป้องกัน ทั้งการป้องกันกายภาพ แล้วก็การป้องกันเวทมนต์อีกต่างหากครับ ก็สมแล้วที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อให้เป็นเฟรมเกียร์เฉพาะตัวของพระเอก ต่อไปเนี่ยก็คือโอเวอร์เกียร์ โอเวอร์เกียร์เป็นเฟรมเกียร์ประเภทพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยศาสตราจารย์เลจิน่าบาบิโลน แล้วก็มีตัวของเอริกาที่ช่วยสร้างด้วย โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงแล้วก็เทคโนโลยีโกเลมนะครับผมในการออกแบบขึ้นมา โดยรุ่นของโอเวอร์เกียร์เนี่ยมีพลังแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงมากๆเลย แล้วก็เช่นเดียวกับซีรีส์ของวาคิรีเกียร์ โอเวอร์เกียร์นั้นไม่สามารถผลิตจำนวนมากได้ โอเวอร์เกียร์เครื่องที่หนึ่งก็คือลีโอนอร์ โดยเป็นโอเวอร์เกียร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้กับนอน ตามชื่อของมันเลยนะครับโอเวอร์เกียร์นี่เนี่ยอยู่ในรูปแบบของสิงโตขนาดใหญ่สีดำแล้วก็มีสีทอง โดยเป็นเครื่องที่มีความคล่องตัวที่สูง และมีความสามารถในการใช้สนามพลังเวทมนต์รอบๆตัวได้ โดยอาวุธที่ติดตั้งไว้ภายในลีโอนอร์เนี่ยก็จะมีเพียงแค่อย่างเดียวก็คือกรงเล็บแล้วก็เขี้ยว ที่กรงเล็บแล้วก็เขี้ยวทำมาจากแร่พาริซึมบริสุทธิ์สูง ซึ่งช่วยให้สามารถทำลายล้างในระดับสูงได้ โอเวอร์เกียร์เครื่องที่สองก็คือไทเกอร์โลก โดยเป็นโอเวอร์เกียร์ที่สร้างให้กับเนียเบลมอส โดยโอเวอร์เกียร์เครื่องนี้อยู่ในรูปแบบของเสือโคร่งสีแดงเข้ม แล้วก็มีสีเงินขนาดใหญ่ โดยถ้าหากเปรียบเทียบกับลีโอนอร์แล้วไทเกอร์โลกนั้นจะมีความแข็งแกร่งกว่าอย่างมาก ซึ่งจะเป็นการออกแบบที่มีความเหมาะสมมากที่สุดสำหรับความดุร้ายของเนีย โดยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ติดตั้งไว้ภายในไทเกอร์โลกเนี่ยก็จะมีเพียงแค่อย่างเดียวก็คือกรงเล็บแล้วก็เขี้ยว ซึ่งทำมาจากแร่พาริซึมบริสุทธิ์สูงเหมือนกัน โอเวอร์เกียร์เครื่องที่สามก็คือเดียบรอล โดยเป็นโอเวอร์เกียร์ที่สร้างขึ้นมาให้กับโรเบิร์ตเทลพานาเชส ก็ตามชื่อของเดียบอลเลยนะครับ มันอยู่ในรูปแบบของกวางสีน้ำเงินขนาดใหญ่ โดยเมื่อเทียบกับลีโอนอร์แล้วก็ไทเกอร์โลกแล้ว เดียบรอลเนี่ยจะเป็นหน่วยป้องกัน โดยมันจะมีเขาขนาดใหญ่ ที่สามารถฉาย barrier เวทมนต์ป้องกัน ที่สามารถใช้ในการป้องกันพื้นที่โดยรอบได้ และนอกจากนี้ยังสามารถใช้เขานี้เนี่ยในการโจมตีคู่ต่อสู้ก็สามารถใช้ได้เหมือนเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นเฟรมเกียร์ประเภทต่างๆนะครับผมภายในเรื่องของ Isekai wa Smartphone ทั้งเฟรมเกียร์ดีไซน์เก่า เฟรมเกียร์ดีไซน์ใหม่ มีทั้งวาคิรีเฟรมเกียร์นะครับผมสำหรับเจ้าสาวทั้งเก้า แล้วก็จะมีทั้ง Unit A Unit C Unit B มีทั้ง Exclusive เฟรมเกียร์นะครับผมสำหรับตัวของพระเอกอย่างโทยะ และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นโอเวอร์เกียร์ซึ่งเป็นเกียร์ในรูปแบบของสัตว์นั่นเองครับ พอมาเป็นอย่างนี้นะครับผมผมก็เลยนึกถึงอนิเมะกันดั้มอนิเมะโบบิสูตอนิเมะที่ใช้หุ่นยนต์ในการต่อสู้ทันทีเลยครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูอุปกรณ์เพิ่มเติมหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องกับเฟรมเกียร์กัน ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็มีอาวุธอะไรบ้าง อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือฟากราสหรือว่าฟากราช โดยเป็นระบบโจมตีระยะไกลที่ถูกนำมาใช้ในครั้งแรกในตอนเฟรมเกียร์รุ่นไนท์บารอน โดยฟากราสเนี่ยเป็นเทคโนโลยีครับที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยอ้างอิงมาจากระบบป้องกันของป้อมปราการของบาบิโลนที่มีชื่อว่า Stelit Off โดยฟากราสเนี่ยก็จะเป็นดาบที่ทำมาจากพาราซึม และเนื่องจากธรรมชาติของระบบฟากราสจึงมีเพียงแค่นักบินที่มีความถนัดในเรื่องของเวทมนต์แล้วก็มีพลังเวทมนต์ที่สูงเท่านั้น ถึงจะสามารถใช้ฟากราสนะครับผมควบคู่กับเฟรมเกียร์ได้ แล้วก็มีในเรื่องของข้อจำกัดบางอย่างด้วยนะครับ อย่างเช่นเฟรมเกียร์รุ่นเก่าเนี่ยจะมีฟากัสเพียงแค่ สี่ ชิ้นนะครับผมต่อเครื่อง แต่ว่าฟากัสแต่ละชิ้นเนี่ยก็มีความสามารถที่เด่นมากๆเลย ทั้งในการช่วยโจมตี การยิง การแทง การโจมตี และก็ถ้าหากผู้ใช้เนี่ยมีความสามารถเวทมนต์อื่นๆเนี่ยฟากัสเนี่ยก็จะมีความสามารถตามความสามารถของนักบินเลย อย่างเช่นตัวของโทยะเนี่ยตัวโทยะนะครับผมปรับเปลี่ยนฟากัสเนี่ยให้กลายเป็นอาวุธใดๆก็ได้ อุปกรณ์ชิ้นที่สองก็คือกุงเนีย โดยเป็นเรือเหาะความเร็วสูงที่ขับโดยฟรานเชสกา อุปกรณ์ชิ้นที่สามก็คือลีเวทาน โดยเป็นรถไฟหัวกระสุนหุ้มเกราะความเร็วสูง ที่ขับเคลื่อนโดยไฮโรเซตา อุปกรณ์ชิ้นที่สี่ก็คือโยเนีย เป็นรถถังอเนกประสงค์ใต้ดินที่ขับเคลื่อนโดยเฟสโมนิกา อุปกรณ์อย่างที่ห้าก็คือบริโอเนก เป็นปืนพิเศษขนาดยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยเลจิน่าบาบิโลน โดยออกแบบมาในการยิงกระสุนเวทมนต์ที่ทรงพลัง ที่สามารถทำลายล้างศัตรูนะครับผมได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่นัดเดียว อุปกรณ์ชิ้นที่หกก็คือไฟเกียร์ โดยไฟเกียร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้ที่ขานะครับหรือว่าเท้าของเฟรมเกียร์ ไฟเกียร์เนี่ยมีความสามารถที่หลากหลายมากๆ ทั้งสามารถใช้นะครับผมในการปรับเปลี่ยนเป็นโล่ก็ได้ ทั้งมีความสามารถคล้ายๆกับปีกเลยนะครับผมที่ทำให้เฟรมเกียร์เนี่ยสามารถบินได้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างอุปกรณ์หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับเฟรมเกียร์แล้วก็มีความสอดคล้องกับเฟรมเกียร์แต่ละอย่างครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริม หรือว่าเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเฟรมเกียร์ เกี่ยวกับโอเวอร์เกียร์แล้วก็เกี่ยวกับอะไรต่างๆนะครับผมที่มีความเกี่ยวข้องกับเฟรมเกียร์ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับผมว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง แล้วก็มีส่วนเสริมอะไรกันบ้างครับ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือวัสดุการสร้างเฟรมเกียร์เนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างวัสดุที่มีอยู่จริง แล้วก็วัสดุสมมุติครับ เช่นใช้มิทิลผสมโลหะโอริฮารุคอน มีทั้งโลหะในเทพนิยายกรีกโรมัน แล้วก็มีทั้งแร่ฮิฮิอิโรกาเนะนะครับที่เป็นโลหะผสมจากเทพนิยายญี่ปุ่นอีกต่างหาก เรื่องที่สองเนี่ยก็คือเฟรมเกียร์นะครับผมสามารถให้ยืมไปยังประเทศที่มีความจำเป็นได้ โดยปกติแล้วจะอยู่ในรูปแบบของการปราบปรามสัตว์ประหลาดหรือว่าปราบปรามสิ่งที่มีความชั่วร้าย ก็เพราะว่านอกจากอาณาจักรบุนฮิลแล้ว ไม่มีประเทศอื่นๆใดๆเลยนะครับผมที่มีเฟรมเกียร์เป็นของตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากโทยะเนี่ยไม่ต้องการให้เทคโนโลยีเฟรมเกียร์นะครับผมมีการแข่งขันทางอาวุธ ไม่อยากให้เฟรมเกียร์เนี่ยได้กลายเป็นอาวุธของสงคราม ดังนั้นโทยะเนี่ยก็เลยไม่ขยายเฟรมเกียร์นะครับผมออกสู่ประเทศอื่น แล้วก็ถ้าหากประเทศใดนะครับผมมีความพยายามที่จะขโมยหรือว่ามีการลักลอบขโมยเนี่ยประเทศนั้นนะครับก็จะถูกแบนการใช้งานเฟรมเกียร์จะไม่สามารถยืมได้แล้วก็แล้วก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับผมจากเฟรมเกียร์ของอาณาจักรบุนฮิลทันทีเลย เรื่องที่สามก็คือเหล่าคนแคระแห่งอาณาจักรไลครับเขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากเฟรมเกียร์ของโทยะ พวกเขาเนี่ยก็เลยเริ่มสร้างเฟรมเกียร์เป็นของตัวเอง ซึ่งก็จะมีกลไกนะครับผมที่มีความคล้ายคลึงกันอยู่ ซึ่งเครื่องที่คนแคระสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะมีโครงสร้าง แล้วก็มีการออกแบบนะครับผมสำหรับการก่อสร้าง การขนส่งแร่มากกว่าการต่อสู้ครับ เรื่องที่สี่ก็คือประเทศอื่นๆนะครับผมมักจะเรียกเฟรมเกียร์เนี่ยว่าเป็น Giant Soldier หรือว่า Giant Warrior จะให้แปลง่ายๆก็คือทหารยักษ์หรือว่านักรบยักษ์ครับ เรื่องที่ห้านะครับผมก็คือโทยะเนี่ยเวลาพูดถึงวาคิรีเกียร์นะครับผมของสาวๆเนี่ยวาคิรีเกียร์ที่เป็นเครื่องประจำตัวของเจ้าสาวแต่ละคนเนี่ยโทยะเนี่ยจะใช้สรรพนามนะครับเป็นผู้หญิงในการเรียกถึงเฟรมเกียร์ที่เป็นวาคิรีเกียร์นะครับผมแต่ละเครื่องมันก็จะคล้ายๆกับวิธีที่เราเรียกเรือนะครับผมสมัยก่อนแล้วก็คล้ายกับวิธีที่โจรสลัดนะครับผมใช้เรียกเรือของพวกเขาเขาเนี่ยจะใช้สรรพนามนะครับผมในการเรียกเรือเนี่ยว่าเป็นเธอครับเปรียบเสมือนเรือให้กลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลย เรื่องที่หกก็คือทวีปทางตะวันตกนะครับเขามักจะเข้าใจว่าเฟรมเกียร์เนี่ยเป็นโกเลมครับ ในส่วนของเรื่องที่เจ็ดนะครับ วาคิรีเกียร์เนี่ยได้รับการแต่งตั้งชื่อตามวาคิรีทั้งเก้าที่ปรากฏอยู่ในเรื่องราวของเดลินเดสเนบรองเอ็นของริชาร์ดแวกเนอร์ เรื่องที่แปดเฟรมเกียร์รุ่นเก่าบางเครื่องจะมีการตั้งชื่อแบบนอร์ดิกครับก็คือชื่อชวาริเย่ซึ่งชวาริเย่เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสครับที่แปลว่าอัศวิน เรื่องที่เก้าส่วนประกอบทั้งหมดแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมของเฟรมเกียร์จะได้รับการตั้งชื่อตามสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานนอสแล้วก็ไอริสอย่างเช่นฟรากรัสแล้วก็บิโอแนกเนี่ยได้รับการตั้งชื่อตามดาบแล้วก็หอกของเทพเจ้าของชาวไอริส ในส่วนของกุงเนียก็ได้รับการตั้งชื่อตามหอกเทพเจ้าของนอสก็คือเทพโอดินยูเวทานได้รับการตั้งชื่อตามดาบของเทพเจ้านอสก็คือโลกิ แล้วก็โยเนียได้รับการตั้งชื่อตามค้อนสายฟ้าของเทพเจ้าทอนะครับผมจากตำนานนอส เรื่องที่สิบก็คือเมื่อพูดถึงเฟรมเกียร์แต่ละเครื่องเนี่ยโทยะจะอ้างถึงหุ่นยนต์นะครับผมจากอนิเมะเรื่องอื่นอีกมากมายเลย อย่างเช่นโทนสีใหม่ของดรากูนมันทำให้โทยะเนี่ยนึกถึงพาตราบอล และเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าออจินเดโอรอเนี่ยมีพื้นฐานมาจากกาโอไกกาครับ และในทางกลับกันวาทราเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ จี เอ ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้า Strike Gundam ครับจากเรื่อง Mobile Suit Gundam Seed ทั้งกันดั้มนะครับใน Mobile Suit Gundam Seed แล้วก็วาทราเนี่ยมี unit นะครับที่คล้ายๆกันทั้งการโจมตีระยะใกล้ในรูปแบบของดาบแล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับผมที่เก็บไว้ด้านหลังและนอกจากนี้ยังเป็น unit นะครับที่เน้นเรื่องของความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวอีกต่างหากแล้วก็กริมไกด์ของลีนเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก mobile suit ปืนใหญ่อย่าง เอ็กซ์ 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 จี ศูนย์หนึ่ง เอช Gundam Heavy Arm จาก Gundam Wing หรือ จี ที เก้าพันหกร้อย Gundam Leopard จาก After War Gundam X ครับ โดยจุดประสงค์หลักมีความเหมือนเหมือนกันเลยก็คือการโจมตีหนักแล้วก็การสนับสนุนระยะไกลที่มีความบ้าระห่ำเป็นอย่างมาก แล้วก็ในส่วนของ Overgear จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากกลไกของแฟรนไชส์ซอยซอยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหุ่นยนต์เนี่ยที่มีพื้นฐานมาจากสัตว์ทั้งเสือสิงโตแล้วก็หลายๆอย่างนะครับที่ผสมกัน และนอกจากนี้นะครับในเหตุการณ์ที่มีการขโมยชิ้นส่วนเนี่ยตัวโทยะเนี่ยเคยพูดถึงเรื่องเกตเตอร์โรโบอีกด้วยครับ นี่ก็จะเป็นส่วนเสริมต่างๆนะครับผมหรือว่าเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเฟรมเกียร์แล้วก็โอเวอร์เกียร์ ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เกินความคาดหมายเนาะแต่เช่นในส่วนของดีไซน์เรื่องของสิ่งที่อ้างอิงนะครับผมในการออกแบบเฟรมเกียร์ซึ่งแต่ละซีรีส์เนี่ยก็จะมีความเก่ามากๆเลยนะจะสังเกตได้ว่าทั้งอ่ากาโอทั้งหลายๆอย่างนะครับผมในสมัยก่อนเนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับผมว่าเขาจะเอาของเล่นหรือว่าอนิเมะเรื่องเก่าๆนะครับผมมาเป็นจุดอ้างอิงในการสร้างเฟรมเกียร์ในยุคยุคนี้นั่นเอง ก็ในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใด หรือว่ามีส่วนที่ตกหล่นยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็เฟรมเกียร์แล้วก็โอเวอร์เกียร์ภายในเรื่องเนี่ยทุกๆคนนะครับผมชอบเครื่องไหนมากที่สุดทุกคนเนี่ยชอบเฟรมเกียร์เครื่องไหนของใครเพราะอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าความชอบของคนดูเนี่ยจะตรงกับความชอบของผมหรือเปล่านะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ